นั่น เออ
วันพุธ
แม่น เอาย้ายไว้แบบที่มันก็อันนั้น หนึ่งมาบรถล้างเขาแล่นเขาแล่นออก
โอ้ พอยันเอาไว้บางทีก็เขาไปกลางคืนเขาเก็บเขาลัก
ย ย่านเขาลักบ่
โดลักอีหลีนะ
เออ ลักอยู่บ่
ลักนะ
เขานอนอยู่เฮือนอยู่
เขาบ่ได้ย่านท่านนะ
<laughs>
ขนาดรถเขาลักคู่มือนี่
บ่ เออ อืม
ถ้าได้แห้งกระเต
บัด
อืมเฮ็ดหยังก็บ่ได้แล้วปลาก็บ่ได้บาด
<laughs> เอาเอาอุ้มด้วยอุ้มยัง
ผมฮอกัน
อืม
ยังบ่จักหยังดอกอย่างน้อยกันนี่
ยังน้อยคือว่าหั่นแหละ ยังว่าใครอยู่เลยยามมันมันบ่แม่นยามร้อนเนาะ
อืม
ถ้าเป็นหน้าร้อนโอ้ย
อยู่บ่ได้
อยู่ยากหน้าร้อน กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงเบ้อสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือว่าแม่ๆ เอฟ ซี อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเนาะเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไชใจเกินร้อยเพียงเนาะ อีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเนาะพบพ้อ กับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงพี่น้องเนาะแวะเวียนเข้ามาอัปเดต อ่าทางบ้านทางเฮือนของน้องแดงบ่าวแตงพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยไปพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเนาะอ่าชีวิตประจำวันของพวกเพิ่นพี่น้องเอ้ยไป
สาม
ยามอ่ามันฮ้อนจักหน่อยเขียดน้อยเนาะ
หนึ่ง
อ่าก้านนี่พอได้อยู่ติ
ได้แค่น้อยนะ
อืม
ได้อยู่ได้คืนหนึ่งเดือพอได้การฮอตดึกเกิด สองสามถ้วยนะ
อืม
พอได้กิน ขายก็พอได้ขายอยู่
ถ้วยเท่าไรเขาขายอยู่ทาง
สิบห้าพาด
ถ้วยหนึ่งกันบ่เขามาซื้อเอาเองเลยบ่
ดู ดู
โอ
พวกตลาด้ดุงมาแต่ละ กินกอกนะ
อืม อ๋อมันมีแม่ค้าขึ้นมาเอาเลย
ดูดูคู่คู่มือ
อืม
มันเกี่ยวกับเตะสามโมงเราขึ้นนะ
อืม มาห้องหาแล้วเนาะ
ดูเขาไปตามเขาเคยไปแหละ
อืม
หอดเอาว่าผู้ ไปใหญ่ สวรรค์ผู้
อืม
สีวันผู้
อืม
เราไปมันไกลๆด้วยพวกพ่อค้านะ
เออคิดว่าอยากกัน อ่าชวนเจ้าไปหาอันหอยเรืออยู่จากจากมื้อเบิ่งเอามากล้วยมาให้ก่อนทีหนึง
ขายอยู่ตลาด
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เว้าเนี่ย มันซื้อกล้วยมาสองหวีเดี๋ยวจะให้เขาว่าแตงบีนี่ ให้อันตะคอนบีหนึ่งเนี่ย มันบ่หลาย อ่ะกล้วย
ใจละลาย
เลย หากระปลูกปอกกล้วยเจ้าสองต้นสามต้น
โดย
เออ
แล้วก็ปลูก
เป็นหนอเป็นหยังเนี่ยเจ้าขยายออกมาทางพี่อีกพี่
โดย
เอามาไว้ทางสวนเจ้า มาปลูกกับมันลายก็อันนั้นอยู่ได้กล้วย
พอได้พอได้ใส่พอได้กินเนาะ
แมน
กล้วยนี่
มันใส่พอได้กิน มัน ปลูกแนวกินนี่แหละสำคัญในแนวกิน
นี่แหละมีแต่นี่อันนี้ก็ปลูกเองไง
บ่
โดยโดย
เจ้าบ่ปลูก
โดยตัวนั้นก็แม่น โอ้ใหญ่เลยตัวนี้
เอายังปลูกตัวนี้นะง่าบ่คือใน
ในมัน
ในมัน
โดย
เป็นหมากหรือบ่เคยเป็นหมากหรือบ่นี่
อ่าก็เป็นปีหนึ่งเลยตัวนี้
อ๋อ อืม
ตัวนั้นปลูกแล้วตัวนั้นตัวนั้นหากระปลูกตัวนี้
อืม อ่ามันก็ได้กินเนี่ยเด้
โดยโดย
ที่ฮึดที่ท่านฮอดรุ่นลูกยังรุ่นพ่อรุ่นแม่นี่ก็ยังได้กินเนี่ยเนาะ
นี่วันนี้ อันนี้ส่วนของพ่อปลูกนี่
อ๋อตัวสำคัญบ่
โดย
พอจะปลูกตัวนั้นเนาะ
โดย
ง่าบ่คือในนั่น
ในมัน
เออหากเปะ
มีที่ไหนเลย
แถวนี้เขาบ่ค่อยปลูกงาบ่
บ่
เออ
ยันมันบ่เกิดมันบ่เป็น
เอาแบบงาเขาซื้อเขายังเอานะ
บ่ได้ซื้อแบบนั้น
ชื่อเป็น อ๋อมีแต่ก้าเอาเลย
โดยโดยมีแต่ กาเอาในมัน
อืม
มีแต่แบบนั้นหมด
อืม
สองสามต้นแหละเอาปลูกเองเป็น
โอ้ โอ้
สำลูกสำหยังก็ได้กิน
แม่น
มีบ่มีบ่มีแนวหาบ่มีแนวเฮ็ด
เนาะ
<laughs> เออ
ไปแหน่ ให้ดอกหาว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเฮือนชานเฮาแล้วแล้วก็ เฮาตั้งตนตั้งโตได้แล้วก็เฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง
โดยโดย
อ่ามีแต่ว่าหาเงิน อ่าซื้อข้าวซื้อน้ำกิน นั่นจะดีอ่ะ
อันนี้ฮอดยามเฮ็ดบ่ได้ออกได้เฮ็ดปวกออกนี่ พอได้อยู่ดอก
บ่
โดย
อืม
มันออกนี่ พอได้กินอยู่ดอก
อืม
พอได้ค่ายส่วนว่าหันยามมันออก
อืม
บางเทื่อก็วางหันก็ได้เด้อประมาณสามคุนะ
พวกนะ
โทรโทรเบาลาวนั้น <laughs> บ่ติด <laughs> ติดแต่เขาบ่ได้รับอ้าวเขาว่าจนเฮ็ดอันบานหมด
เออ อืม
คุนึงอะนะ
ช่วงมันออกก็ออกเนาะ
ตอนเอามา โดย
ช่วงมันนั่นน่ะพอหาแล้วขาย
พอได้ขาย
ไปหาทางไหนคือว่าบ่ได้มีโคกมีแต่ทงนะ
นี่มันออกหมดตามนี่
เครือห้วยเครือหยังนี่บ่
โดยโดยนี่ อยู่ บาวิอันนี้ก็ออกหมดนี่ ในเครื่องนี่
อืม อืม บางเทื่อปันสมมุติว่าเฮาไล่หลายดีนั่นโทรมาใช้แม่ค้าบ่
แม่ค้ามาจอบคู่มือจนแม่ค้าจนเซลมาแม่ค้านั้นหลาย
ฮะ เออ
มันเฮ็ดออก
ผ่านกัน
ติบ่มีเฮ็ด
ที่แต่บ่มีแนวขายเนาะ
โดยโดย
อืม
ยามเฮ็ดออกนะจังน้อยก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด หมดมือ
มันก็มีคนก้านอยู่บ่ตอนคืนก็
มีอยู่เดี๋ยว
มีอยู่เนาะ
โดย
กลุ่มบาง
ตะกี้นั้นบ่มี
อืม บางหมู่บ้านเขาเจ้าสิก้านเอาจะไปพวกไปหาตอนนั้นในห้องบ่อยากได้
<laughs> พวกห้านั่นพวก
อืม
ผู้หญิงนะหามื้อเช้าบ่ได้ครับ
อืม
เทเขา เขาไปหาการกลางคืนน่ะจนมันคืนบางเทื่อ
อืม
บางเทื่อก็ตัวใดเขาบ่เห็นก็ได้ได้อยู่พวกผู้หญิงมาตอนเช้าน่ะ
อืม
ได้ก็บ่หลายนะ
อืม
บ่คือทางบ้านเจ้า บริการมา
มันเฮ็ดบ่ค่อยหลายเดะมันบ่ค่อยมันบ่ค่อยมีโคกมีหยัง
โอ้ เออ
มันบ่หลายคือทางนี้ออกมาย่อมมาแย้มเล็กๆน้อย
พอดีก็ถือเนาะพอดีก็ขี้คร้านหาซุว่า
ๆแม่น แม่น
ทางนี้ออกนั้น ผู้ใดเป็นกระตาผู้ใดเป็นคุก็มี
อืม
บางเทื่อควายคุ ผู้หาดุนะ
อืม
จนเมื่อยฮะเมื่อยเอา <laughs> เมื่อยเอาเฮ็ดเพราะว่าผู้ผู้เอาแต่ต้องเอาอีหลี
<laughs> เนาะ
อิงตามผู้ขยันนะตัวนั้น
อืม
หาโฮมมาเนาะ หมดมือนะโว้ ที่เขาพยายามอีหลีหาก็หาพลึกว่าหา หาซอกมันจนหมดมือหมดเว้น
อืม
เดชก็เขาบ่ มาถอย
เขาเจ้าเว้าเอิ้นง่ายๆว่าส่วนหลายเขาเจ้าแถวนี้เขาบ่ได้ค่อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่ ไปอยู่บ่
ไปอยู่
ผู้ไปก็ไปเนาะ
โดย
อืม
ผู้ไปก็บางเทื่อก็ไปไปที่ บ่ได้เงินก็มี
โอ
จุดหนักก็บ่มี
้ อืม
ไปซื่อๆ ไปฮอดพุ่นแล้วลิ้นมัดมือ
บางคนก็เด่นเนาะ
ได้ เออ
บางคนก็ไล่ผู้บางคนรู้จักเก็บเนาะ
โดยโดย
บางคนบ่รู้จักเก็บก็บ่ได้
โดย สิหมดทั้งลิ้นนั่นแหละหลายเติบว่ะ
เนาะ
โดยโดย สมมุติไปหาน่ะไปหาผู้ไปหาน่ะ
เด่น
หาก็มันบ่ได้คือเก่า
อืม
พ่อแม่ก็บ่ได้ใช้คือเก่า
อืม
ทุกข์คือเก่า <laughs> เอ้าเมื่อเมื่อที่เฮ็ดเวียกก็ยังไปเอาเงินแม่เงินพ่ออีกนะ
อืม แม่น
ไปลิ้นน่ะ คือเก่า
อืม
ทุกข์คือเก่า มีลูกก็ซ้ำบ่มีลูกแหละ
<laughs>
มีแต่แบบนั้น
เนาะ
นะ แบบนี้แหละนี่คือแบบนี้แหละเฮ็ดคู่มือน่ะบ่มีแนวเฮ็ดบ่มีแนวหาทางบ้าน
เนาะ
ยาก
ยากแหละ บัดปู่ย่าอันคือพ่อมันยังเจ้าเราก็บ่ได้มีรถถอกรถไถบ่
บ่
บ่มีบ่
โดย
โอ้ มันก็ยากคำว่าเฮาสิไปอัน อ่าเอารถเอารางเราไปแก่ก็เราก็บ่มีคือกันเนาะ
โดยโดยโดย
คำว่าของพ่อของแม่มียังว่า อาศัยอ่าอันนี้บัดอาศัยชาวบ้านน่ะหมู่
แค่นี้ อาศัยชาวบ้านเพิ่นว่าอิงตามเขา
เขาว่าง
เขาว่างซะ
เออ คำเขาว่างก็ได้
ใจเขาดีซะ
<coughs>
ใจเขาบ่ดีก็ใจเขาบ่ม่วนก็คือเก่า
เออ
ว่างก็ว่าบ่ว่างอีก
อืม
นะอิงตามนะสมมุติว่า
เนาะ
โดย
อืม
อาศัยหมู่
อืม
อาศัยหมู่อะไรแบบนี้แหละพึ่งหมู่พึ่งพึ่งบาป
อืม
ส่ำนั้น แต่ใครแน่
เนาะ
โดย
คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยมัน
ทุกข์ยาก
นะ ยังนั่นเคยไปไทยอยู่บ่
บ่
บ่เคยไปบ่
โดย
เคยไปเฮ็ดเวียกทางอื่นอยู่บ่
เออไปก็ ไปฮอดสองสามมื้อก็มื้อออก
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไส
บางเทื่อก็ อยู่สวรรค์ไปก็ ฟ้าทุมีแต่เฮ็ดเวียกหนักๆนะ
อืม
บ่คุ้มหรอกว่า
อืม
บ่พอได้แบบนั้นไป คือบ่คือหมู่ไปนะ เราไปหมู่ไปนี่บางเทื่อก็ได้นะปีหนึ่ง
อืม
อันนี้เฮ็ดเวียกหนักอีหลี เฮ็ดอยู่ไสก็คือกันเนาะว่า ลูก บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
หรือว่ามันเจ้าบ่เคยเฮ็ดแล้วเจ้าบางเทื่อเจ้าคิดว่ามันหนักไปจักแนวเราบ่เป็น
พอ
เฮ็ดแบบใดว่าหนักนะเฮ็ดแบบใด
เฮ็ดอยู่
เฮ็ดเวียกหยัง
เฮ็ดน่ะเฮ็ดแบบว่ารับเหมาน่ะ
อืม
บางเทื่อหมู่ก็ไปหมดบัดนี้ อิงตามใจเขาไปลิ้นซะวะ
อืม
พวกวัยรุ่นนะกูไปน่ะ ส่วนว่าเขามีเงินเนาะ
อืม
ซ้ำไปเที่ยวซะว่า เขามือเฮ็ดเขามือ
เฮ็ดงานก่อเสาะก่อสร้างนี่บ่
โด
อ๋อ คำว่าเรา อยากไล่หันไล่นี่นะโอ้ย มีแต่ไปอั่นเฮ็ดงานอยู่ไทยจั่งสิได้ งานสวนงานหยังอยู่ไทยอยู่หยังน่ะพอได้แหน่
โดย
เอาแนวอยู่ในกินนี่มันบ่ได้ค่อยซื้อดอกเฮ็ดงานสวนมันมี อ่าปูปลาหน้าน้ำใครแน่มันหากินง่ายเว้าง่ายๆซะ
นี่กูมือนี่เขาไปเอาคนทางบ้านเฮานี่ เก็บกาแฟนี่
อ๋อเขามาเอาคนไปเก็บเค
โดบางเทื่อก็เราว่าเมื่อแล้วหลายคนแล้วทางบ้านเฮานี่บ่พอได้
เก็บกาแฟก็คือว่าหั่นแหละ
อิงตามดวงไผดวงมันเนาะ
แม่น
มันเตือไปก็
ผู้เก็บ ผู้เก็บไว้ผู้เก็บช้าคือกันนะ
เจ้าบ่ได้เนาะเงินก็ค่ารถก็
แม่น
เจ้าซี่คือเก่าน่ะ
แม่น
อันนั้นแหละจังมันบ่ได้นะ
อืม
มันเถือผู้ใดหมดลิ้นน่ะหมด รถก็
อืม
ติดหนี้เขาอีกอ้าวมีมันก็ถึกเรื่องน้องอะ
<laughs> บัดสิมาก็ติ
โด
อืม
ตัวนั้นแหละ
บ่แซงเลยหาเก็บไม้ไว้พี่น้องยันมันเร่ง นะเพราะว่ามันตากแดดไว้เพื่อจะฮอดวันพุธก็สองสามมื้อเนาะ
โด
เก็บท่อนไว้ ชนกันไว้ เพื่อจะฮอดวันพุธก็หลายมื้อเติบ รวมกันไว้นี่ก็ได้บ่แตงเจ้าจะเอาไปใช้ไว้นี่ด้วย ไว้ใกล้ๆกันเอามาซ้อนๆกันไว้สิ อ่า เพราะว่าเพื่อจะฮอดวันอัน เออ
วันพุธ
แม่น เอาย้ายไว้แบบที่มันก็อันนั้น หนึ่งมาบรถล้างเขาแล่นเขาแล่นออก
โด พอยันเอาไว้บางทีก็เขาไปกลางคืนเขาเก็บเขาลัก
ย่านเขาลักบ่
โดลักอีหลีนะ
เออ ลักอยู่บ่เขานอนอยู่เฮือนอยู่
ลักนะ เขาบ่ได้ย่านท่านนะ
<laughs>
ขนาดรถเขาลักคู่มือนี่
บ่ เออ อืม
ถ้าได้แห้งกระเต็กเขาล็อกไว้ในเฮือนนะ เขางัดเซย
อืม อืมเก็บ
เขาหู้ขนาดเขานอนนะ
เขาแห่งจักติ
โด
ผู้เขาจะเอาเนาะ
โด เขาตั้งใจเด้ ตั้งใจคู่มือคู่คืนนั้นพ่อ
อืม
เจ้า เจ้าไปเขาก็เอาแล้วแหละ
อืม
ถ้าสิมีเวลานะ บางช่วงสิไปน่ะ
อืม
ไปดิ
มีแต่ไม้งามๆพี่น้องเอ้ยลักไปเส้นหนึ่งโอ้เอาไปขายนี่ก็เส้นหนึ่งแสนปลายพุ่นนี้นี่เนาะ
โด แสนห้าบ่
เขาเอามันไปขายห้าหกสิบพันเขาก็ขายได้เขาได้ชื่อเนาะ
โอ้ย มันคือก็บ่ฮอด
เออ
ห้าสิบก็เขาขาย
เพื่อนมาเพื่อนใกล้ทางนี่ เขาก็ขี่รถจักรเบรกไปด้วยเลยติ
โด
ใช้ว่ามีงานดองงานดองวานนี่บ่
โดโด
อ๋อ ไปงานดองวานนี่บ่
โด
มาแต่งานดองบ่ปั่นเตา
โด
โอ้
มาแต่งานดอก
อืม
ไปแต่ สามโมงพู
เป็นไปเฮ็ดกินบ่เฮ็ดกินช่วยเขาบ่
เมื่อถึง โดยโดย
โอ้ ไปงานดองไปเฮ็ดกินอยู่เฮ็ดกินช่วยเขาเจ้า บ้านตรงข้ามนั่นก็เพิ่นก็เฮ็ดเตาคือกันเนาะ
โดย
เออแต่ว่าเฮามีถ่านนี่กองไว้นำทางนี่เขามาซื้อแล้วบ่
โดยโดย
อ๋อ
บางเทื่อก็ ไปขายบางเทื่อก็ เขามาเอาเองอยู่พี่อิงตาม ฮอดปีก็ราคาแนวนึง
อันใด
เขาก็ไปเอาฮอดปี <laughs> ราคาถูกอีก ประมาณนี้ได้
อ๋อเขามาเขามาเอาอยู่เพื่อนเฮานี่บ่
โดย กองไว้อยู่นี่ อันนี้เขาไล่ <laughs> สิ้นเปลืองคือกันเนาะ เฮ็ดทานก็ได้อยู่
อืม
มันพยายามนะ พยายามแบบว่า มันดุเฮ็ด พอได้ใช้
อืม
นี่ละ มันไปขายอยู่ข้างนอก
อืม
ครับ ข้าว ประมาณนั้นเรื่องนี้ก็ ยังสิไปสิบสามสิบสี่
อืม
เขากินอีกตัวนะ
เยอะก็อัน บางบ่อนก็เช้า เช้าปลายพุ่นเด้
เออ
ทาน
บางบ่อนก็ซาไปดิ
สิบ
อันนี้ก็ สิบสามบ่เขาว่า ซ้อมหนึง
อืม
สิบสามมีแต่ไม้บางเทื่อไม้บกไม้หยัง
อ๋อ
เจ้าก็ลุกมานี่ ไปค่ากระสอบค่า ค่าน้ำหมอกค่าน้ำมันค่าไม้
ไปชอบก็หน่วยเท่าไรเดือน
หน่วยละพัน
เออ
เชือกอีก
เชือกฟางกันบ่
โน
อืม ซื้อเชือกฟางเชือกหยังเพิ่มอีกเนาะ
ตั้งน้ำมองน้ำมันนะ ตั้งซื้ออีกดิ
อืม
ซื้อใหม่เอ้าหมดหลายตัว
อืม
พอดี
อืม
พอดีกระเท่า
อีกกระเทินเนาะ
โดโดโด อันนี้คือเขานั้นไม่เขาไล่เลยเนาะ
แม่น
เขาได้อยู่
ไม่หลายอันนี้จักหลายชื่อไม่จักหลายชื่อนั่นชื่อนี่เนาะ
โด
หลายอย่างชื่อ
หลายอย่างเขาไม่ลาย
มันบ่อยากกุ้ม
ทั้งยังก็ลายรถก็เขามี ยังก็เขามี นั่นเจ้าเขาก็ได้แบบนั้น อันนี้บ่ได้ เฮ็ดให้กูถือเจ้าบ่ได้กูถือ
อืม อืม หลายอย่างซื้อพี่น้องเอ้ยมันก็ นั่นแน่ อืม เลยเห็นเลย เก็บไว้โฮมไว้ มันจังขี้จักมันเป็นระเบียบ
บ่ได้ขับรถเรียนเลย ไปเรื่อย
โอ้
ลูกเราอยากกินข้าว
ยังไม่ได้ป้อนบ่ อ๋อ
เราถ่าหกเดือนแล้วมา
ถ้าฮอดหกเดือนปุ๊
ก็ว่าจะฮอดเดี๋ยวหกเดือนคนน้อยอยากกินข้าวมันบ่อยู่ดิ
หาก็ได้เดือนเดียวเนาะ
เดือนใด
เดือนปลายหน่อยๆเนาะ ฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้วเนาะ เอออยากกินข้าวคือว่าเนี่ยหกเดือนนะเคยได้ เคยแบบสั้นเลย ผู้ใดบ่เคยคือเฮาน่ะห่วยสามมื้อ
ก็ว่าจะฮอดหรือบ่หกเดือน
อืมอืม
อย่าละป้อนก่อนเราลูกเราบ่อยู่
มันให้บ่
บ่อยู่บัดนี้
เออ เฮาอุ้มเรื่อยแล้วก็ติดมืออีกแล้วบัด
อืมเฮ็ดหยังก็บ่ได้แล้วปลาก็บ่ได้บาด
<laughs> เอาเฮาอุ้มเรื่อยอุ้มหยัง
อุ้มห่อกัน
อืม
ยังบ่จักหยังดอกอย่างน้อยกันนี่
ยังน้อยคือว่าหั่นแหละ ยังว่าใครอยู่เลยยามมันมันบ่แม่นยามร้อนเนาะ
อืม
ถ้าเป็นหน้าร้อนโอ้ย
อยู่บ่ได้
อยู่ยากหน้าร้อน
จักเราสิพาอุ้มไปใช้บัด
อืม
อุ้มเวิร์นแถวป่าพาไม้พาดอกไหมฮะ เฮือนใช้อยู่ดอกได้เฮือนใหม่แล้วก็สิง่ายอยู่ดอก
มันมันสีนั่นเนาะ
อืมมันสิสุ
มันมันโล่งกว่ากัน
แม่น
มันก็สีอ่า อันนี้เครื่องของเฮาก็เก็บอยู่นำเดียวแหละมัน มันหกมันหยังแต่มันก็ยาก แต่ว่า นั่นมันก็สิต่างกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ใครอยู่ดอกเต่าก็มันอยู่เบื้องนั่นอยู่มันควันมันบ่มาใส่เฮาปานใด
มันบ่เอาลูกเนาะ
ถ้ามันอยู่นั่นน่ะมันสิควันอูด
ลูกคนน้อยตายประมาทควรไผ
เพิ่น
แงบๆ
อ่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานได้ก็มันก็บ่นั่นปานใดบัดนี้ ถ้าเพิ่นได้ลงมือเฮ็ดมาย่อมาหยังขึ้นแล้วก็สิบ่ล้นดอกเนาะ
แม่นแล้วนะครับ
เพราะอุปกรณ์เฮามันครบเด้
จะได้ก็ได้นอนเฮ็ดใหม่บัด
อืม
ดีใจ
บ่เราจังว่าไปทางพุ่นก่อนมาจากบ้านนางดอยก่อนมาจากเนาะ
จ้ะ
ขาโค้งมาเราจึงมาทางนี้มาจากคือยังบ่เห็นมื้อนี้ ปกติซำนี้เรามาแล้วครับเรามาเนาะเที่ยงนี้เรามาต้องมา
คันเราบ่มาคือว่ามื้อนี้บ่ได้มา
เพราะวันแต่เก้าวันอาทิตย์นี่เราจะไปเสียหญ้ายางเนาะ
อืม
บางทีเรามีสวนยางเด้ วันอาทิตย์มันยังเราไปเสียหญ้ายางแล้ว
ยาวิทยายา
อย่างนี้จะกินข้าวมื้อนี่
บ่มีหยังละ
บ่มีหยัง จะกินปลานะ
กินปลาแล้ว
เออ
บ่ดูแล้ว กินแล้ว
ผักก็เริ่มมานั่นเลยเนาะเริ่มแตกเริ่มหยังแล้วผักเรา มันหิวแล้วจะว่าอยากกินนมมาจัก
เออหากินนม
เอาเอาเอาให้มันกินนมซะ
กินบ่เก็บผักกินนะ
ผักเราก็เริ่มเตะแล้วป่ะจอย ไปเดียวเข้าไป คุณแน่บาดมันอันนั้นคุณแน่ยันเจ
ไปเก็บผักเออ
อืม
ออกมาติดเกิดแล้ว
เริ่มแตกแล้ว เอาพี่น้องเลยเนาะอ่ากะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ให้น้องๆเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้น้องแดงเอาลูกกินนมไปแล้วก็ นี่ก็เป็นเฮือนชานของเพิ่นพี่น้องเนาะ ทางบ่าวแตงเราก็จูพื้นจูไผอ่า เพราะว่าเฮาเข้ามาพี่ก็ มาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะเพียงเนาะ อ่า มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันโอ้รถกะเลดแล้วพี่น้อง เอารถ รถเข้าโฮมก่อน คือนั่นพี่น้อง ใช่บ่ มันสิไปอันทางเฮือน ไปพรวิไลต่อ วัฒบาลนี่มือได้มา เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย คลิปนี้มาเวียงก็ล่ำลาไปก่อนพี่น้องเนาะมาเบิ่งเฮือน นางแดงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย